ผมใช้ปกติเลยครับผมใช้ธูปสามดอกอะ ใช่ เดี๋ยวแกก็วีนข้ามขั้น <laughs> ไอเรื่องนี้มันปกติอยู่แล้วทุกคนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว น่าสดใสเพราะมีความสุขอันนี้ก็ถูกครับส่วนส่วนแบบส่วนมากๆเลย บ้านเขียวอัน เดียวเป็นเอฟเสื้อใช่ครับใช่ครับ เอฟ ซี จากนางรองนะคะขอบคุณครับ อ่าขออีกสามออเดอร์แล้วจะไปแล้วผู้ฝันจะได้ไปแพ็คของ ได้ไหมได้ไหมฟอร์ดเป็นห่วงพี่แพรรี่ฟอร์ดเป็นห่วงแฟนกับแพรรี่ฮะฟอร์ดเป็นห่วงแฟนกับแพรรี่คู่ไหมฟอร์ดเป็นห่วงแฟนกับแพรรี่คู่ไหม คืออะไรครับ อันนี้ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมฟอร์ดไม่เข้าใจ <laughs> อุ้ยมาอีกแล้วครับหนึ่งออเดอร์ โอ้ ขออีกสัก ถ้าได้อีกสัก สี่ออเดอร์เนาะ <laughs> คือจะนอนหลับฝันดีเนาะ คือถ้าได้อีกสิบออเดอร์นะ มันจะแบบ เฮ้ยมันจะดีมากเลยอีกสี่ออเดอร์สักสิบมาอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย ทุกคนตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะครับกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยครับอุ้ยทำไมฝากขายของเก่งเก่งยังวะเนี่ย ขายอะไรทุเรียนทอดครับขายทุเรียนทอดกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยหน้าโปรไฟล์ เนี่ยออเดอร์เพิ่มซะงั้น <laughs> เผื่อมีคนใจดีไงครับคนที่ยังไม่เคยสั่งอันนี้เขาอาจจะมีโค้ดส่วนลดให้ ก็ลองดูครับ นี่ไงฟอร์ดไปช่วยมันเป็นผลดีครับฟอร์ดไปช่วยขายทุไอขายกาแฟพี่แพรรี่มาใช่ไหมฟอร์ดก็จะขายทุเรียนดีด้วยนี่เห็นไหมล่ะ ใช้ความจริงใจพี่เขาจะได้ใจอ่อน จริงๆใจแกก็อ่อนแล้วแหละแต่แกแบบเหมือนกำลังแบบ ดูอยู่กำลังดูอยู่ว่าแบบเอ้ยไอหมอนี่มัน ยังไงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดน่ารักเอามามามาอีกสักสี่ออเดอร์แล้วอีกสักสี่เอ้ยมาแล้วครับ อีกสาม อีกสามอีกสามอีกสาม นี่แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Sunset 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 น่ารักมากอันนี้พี่ก้อยก็ให้มานะครับ จริงๆฟอร์ดเข้าวงการพอเข้าวงการตุ๊กตายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เข้าฮอกแกนั่นแหละไอ้อะไรนะ ลาบูบู ไปเห็นแกสั่งมาตอนแรกฟอร์ดไม่อะไรหรอกโอ้พอเห็นไปปุ๊บอุ้ยมันน่ารักมาก อย่าพี่พี่ราอย่าแบบนี้นะไม่เอา พอแล้วฟอร์ดเล่นเล่นเล่นเฉยๆห้ามพูดแบบนี้ <laughs> หน้าเหมือนพี่แพรรี่เลยค่ะ จริงเหรอ แกกำลังทดสอบเพราะว่าฟอร์ดสอบผ่านแน่นอน ยังไงก็ผ่าน สั่งแล้วค่ะ ขอบคุณครับ ขาดอีกสามออเดอร์ <laughs> ขาดอีกสามออเดอร์ออเดอ
ทำอะไรเพื่อความรัก
ร์กดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลย กดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลย นี่ทุกคนจะมีอะไรให้ดู ครั้งแรกที่ฟอร์ดไปถ่ายบัตรใช่ไหม แล้วบัตรก็หาย สั่งโอนแล้วขอบคุณครับ วันนี้อารมณ์ดียิ้มไม่หุบเลยค่ะ หน้าเหมือนคนจะมีแฟนเลย ใช่ครับกำลังจะมีครับ ตลกมาก ครูฟอร์ดน่ารักแบบนี้สอบผ่านแน่ๆจริง ยังไงฟอร์ดก็มั่นใจฟอร์ดอ่านหนังสือบ่อยมาก <laughs> ฟอร์ดทำการบ้านมาดีครับ รอบนี้ฟอร์ดต้องสอบให้ผ่าน ทุกคนกดให้หน่อย อีกสามเอง เอ้า อีกสามเอ้า พอแล้ว ถ้าอีกได้อีกสามวันนี้ฟอร์ดสบายใจละ หน้าโปรไฟล์ครับ กดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยครับ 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 สูงร้อยแปดสิบใช่ครับ สูงร้อยแปดสิบ สอบยากไหมฟอร์ดว่าไม่ยากนะครับ มันอยู่ที่ตัวฟอร์ดว่าฟอร์ดจะอ่านหนังสือไหม เหลืออีกสามบ้านครับเหลืออีกสามบ้านวันนี้ จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้ ขายกาแฟด้วยขายพี่ที่จะได้ใจอ่อน นะมาซื้อเลยครับเอาทั้งกาแฟทั้งแอปบ้านเขียว บ้าน TikTok ด้วยครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ส่งให้เลยเดี๋ยวโอนให้จริงเหรอครับอุ้ย มาอีกแล้ว ขอบคุณครับนี่ขนาดไม่ได้ปักตะกร้าเนี่ย แม่แม่พี่พี่ยังช่วยผมกดเลย ขาดอีกสองครับ ขาดอีกสองขาดอีกสอง เฮ้ยสบายใจแล้ววันนี้ขาดอีกสองออเดอร์ สั่งแล้วค่ะขอบคุณครับ พี่การ์เด้นพี่การ์เด้นโฮสอุ้ยพี่พี่พี่มีที่พักเหรอครับ ผมขออนุญาตกดเข้าไปสอง ที่บ้านที่เป็นที่พักใช่ไหมครับการ์เด้นโฮส feel แบบคาเฟ่อะไรเงี้ยชื่อ หรือว่าเป็นชื่อพี่ครับ เอาไม่มีเหรอครับ House เอ้ย Garden House Garden House Garden House เออ F พ่อค้าเหรอครับ F พ่อค้าต้องไปถามเจ๊ก่อนว่าแกจะปล่อยไหม รออุดหนุนนะคะได้ครับขอบคุณครับอยากได้เสื้อค่ะได้ได้ครับอยากได้เสื้อเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เลยครับ อุ้ยลืมตอบเสื้อเลย ขอบคุณครับ อุ้ยเหลืออีกหนึ่งออเดอร์ครับอีกออเดอร์เดียวอีกออเดอร์เดียวอีกออเดอร์เดียว วันนี้ลืมเออเดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวไปตอบเสื้อก่อนฟอร์ดลืมไงว่าแบบพี่เขาส่งไอ้นี่มาให้แล้ว ส่งดับเสื้อมาให้แล้วเพราะว่าฟอร์ดกำลังสกรีนออกแล้วครับเพราะว่ากว่าจะกว่าจะมันกว่าจะลงตัวฟอร์ดต้องทำแบบผิดหลายอันมากอะเอาจริงผิดไปประมาณหลายตัวแล้วถ้าผมเอามาทำอีกรอบหนึ่งอะแต่ว่ารอบนี้ผมทำสีดำสีเดียวครับ ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ครับ สั่งเสื้อได้ไหมคะได้ครับได้เลยสั่งเสื้อได้เลยครับเอาแอปบ้านเขียวแอปเดียวนะครับ บ้านเขียวแอปเดียว รอสั่งเสื้อรอบที่แล้วไม่ทันรอบนี้เลยครับพี่ผมทำปีละครั้ง ผมทำปีละครั้งแล้วผมทำมาเป็นแบบพรีเมียมเลยก็คือขายแค่เก้าสิบเก้าตัวครับหมดก็คือหมดแต่รอบที่แล้วขายเยอะกว่านี้นะ ขายเยอะกว่านี้แต่ว่า ผมรู้สึกว่าทำยังไม่เต็มที่กับมันเท่าไหร่รอบที่แล้วแต่ว่ารอบเนี้ยรู้สึกว่าได้อะไรที่มันผิดพลาดกลับมาแล้วมาแก้ไขโอเคครับพี่ขอบคุณครับครบแล้ว ครบแล้วครับขอบคุณมากครับ ออเดอร์ครบแล้วนะครับวันนี้ yes แต่สั่งอีกได้ครับ <laughs> แต่สั่งอีกได้ครับ เออก็เหมือนเหมือนรอบที่แล้วใช่ไหมเสื้อที่ฟอร์ดใส่อะสีขาวอะพี่พารี่อะ เหมือนทำไปแล้วแบบรู้สึกว่ามันยังมีข้อผิดพลาดอยู่อย่างเช่นปั๊มคออะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบ ยังเออยังได้ราคาที่แบบรู้สึกว่ามันแพงไปแล้วมันอุ้ยมันได้อีกออเดอร์แล้วขอบคุณครับ เสื้อที่ผมจะทำเนี่ยนะครับแล้วแบบรอบนี้ผมรู้สึกว่าเออทำออกมาให้มันแบบ เท่หน่อยแบบเหมาะสำหรับวัยรุ่นด้วยผู้ใหญ่ก็ใส่ได้เป็นแบบ feel ที่ทำออกมาจากตัวของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเท่เลย จริงแต่ฟอร์ดแต่ฟอร์ดไม่ได้แบบเอาไม่ได้เอา feel แบบฟอร์ดเยอะเกินครับบางคนเขาอาจจะไม่ได้ชอบฟอร์ดแต่ว่ารู้สึกว่าเสื้อมันสวยเขาก็อยากใส่อย่างเงี้ยผมก็อยากทำให้คนที่แบบทั้งชอบและไม่ชอบผมก็ใส่ได้อย่างเงี้ยเออเป็นแบบอีกแบรนด์แบรนด์หนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยครับ เท่ดี ผมมาทำแค่เก้าสิบเก้าตัวนะครับตอนนี้น่าจะติดจองไปสี่สิบแล้วครับ ว่าไง ไปไหน
ไปกินเลี้ยงโรงเรียน คนไหนได้บ้าง
ไอ้สเปรย์ที่ชื่อมามัน
นี่ยังไม่เห็นสเปรย์ที่ซื้อมาเลย
นู่นเอาไอ้นู้นไปฉีดดิอันนั้นหอมกว่า
ไม่ไม่ไม่
อะไรอะ
เพราะว่ามันหอมอยู่นะ
ฮะ
ที่
อืมแพ็คทุเรียนเลย
ได้เพื่อน
นี่เหรอ
ใช่นู่นนู่นอันนู้นให้
เดี๋ยวลูกน้อง
มึงได้มาจากไหนนี่
หืม
มึงได้มาจากไหน
ไอ้คนดังปล่อยของ
เออมึงไปฉีดให้มันเป็นกระจุกกระจุกงั้นมันก็แบบเป็นรอยดิดูดิวงกลมเลยน่ะ
เรื่องของงูอิสระ
ฉีดห่างๆอย่างนี้ดิ มานานยังยังครับทุกคนกดตะกร้าทุเรียนให้หน่อยเร็ว กดตะกร้าทุเรียนให้หน่อยเร็วหน้าโปรไฟล์ครับหน้าโปรไฟล์ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนี่ลืมเลย
เยี่ยมว่ะ รางวัลที่หนึ่งเลยฮะว่ะ
ลืมเลย พรุ่งนี้กูไม่อยู่เลย ทัศนศึกษา ปิดด้วยปิดด้วยรีบออกไปเสื้ออ่ะพูดเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเสื้อแล้วถึงไหนแล้วนี่ ลืมเลย เออเราอยากเราอยากจะทำเอ้ยผมอยากจะทำให้มันแบบออกมาแล้วแบบเออคนที่ไม่ชอบเราก็ได้ใส่ด้วยก็ได้หรือว่าคนที่ชอบอะใส่ด้วยก็ได้มันรู้สึกว่ามันเท่ดี ไปทัศนศึกษา <laughs> ไปทัศนศึกษา วันเดียวครับแต่ว่าพรุ่งนี้ไปแต่เช้าไงครับ <coughs> ขายกาแฟกินกับทุเรียนหน่อยเออลองครับกินทุเรียนแล้วก็กินกาแฟตามอร่อยเลย อยากได้ต้องจองยังไงครับเดี๋ยวผมส่งอันนี้ให้แล้วกัน ผมปักหมุด แอปเขียวให้ดีกว่า เพราะว่าแต่ว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้ตอบนะช่วงนี้หมายถึงว่าแบบบางทีผมก็ต้องตอบเองอ่ะพี่ ปัก ก่อน S A K นี่ครับอันนี้เลย จองตรงนี้เลยครับพี่ผมทำแค่เก้าสิบเก้าตัวนะครับตอนนี้น่าจะเหลือแค่ห้าสิบครับเหลือแค่ห้าสิบตัว เออนั่นแหละใส่วันที่สิบสี่กุมภาก็ดีนะแต่ว่ารอบนี้ผมทำสีดำนะครับ แม่แพรไปไหนอ่ะฟอร์ดแกอยู่จันทบุรีครับ ตัวเท่าไหร่ครับแต่ผมขายแพงนิดหนึ่งนะพี่ถ้าถ้าแบบถ้าถ้าถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ผมทำมาเพื่อที่ไม่ได้แบบเร่งขายครับแต่ว่าอยากให้แบบ ผมเสื้อคุณภาพอ่ะพี่ผมก็อยากให้มันแบบเอออยู่ไปถ้าแบบถ้ามันออกมันก็ออกครับ มีขนาดไหมครับมีครับเดี๋ยวผมส่งไซส์ให้เดี๋ยวผมจะส่งให้ ผมขายหกหกเก้าครับเพราะว่าต้นทุนผมก็แบบห้าห้าร้อยเก้าแล้วมั้งเออ ห้าร้อยเก้าอ่ะพี่ทั้งแบบทั้งถุงด้วยติ๊กเกอร์ด้วยค่าเสื้อด้วยมันหมดเยอะ วัสดุใช่ครับรอบนี้ผมทำดีแล้วแบบข้างหลังอะใหญ่เลยครับข้างหลังข้างหลังทำเป็นแบบลายดีเลยครับแต่ว่ามันมีความหมาย เอฟ ซี ดารา แฟนเราฟอร์ดกับแพรรี่สู้ๆเออ ผ้าอะไรคะ ผ้าเหรอครับผมจำชื่อผ้าไม่ได้ แต่ผ้าดีมากอุ้ยเมื่อวานผมก็เอามาอยู่นะอุ้ยยังไม่ให้ดูหรอก เออให้ดูก่อนก็ได้ อุ้ย เสื้ออยู่ไหนวะแทนแทน ไม่อยากทิ้งไลท์อยากได้อ่ะเออเดี๋ยวไปเอามาให้ดูนิดหนึ่งอย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะครับ แทนแทน พอดีเจอแล้วไม่มีอะไรหรอก เราเสื้อให้ดูเฉย ให้ดูให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยว spoil นิดหนึ่งแล้วกัน spoil นิดหนึ่ง สีสวยมากผ้าอย่างดีอ่ะเดี๋ยวให้ดูผ้าก่อน ผ้าเป็นแบบนี้นะครับทุกคน อุ้ยยังไม่ให้ดูหรอก อู้แต่ลายข้างหลังแบบเต็มอ่ะ ให้ดูแป๊บเดียวพอ นี่ของท่านนี่แค่นี้พอโคตรเท่ คุณเล่นเดี๋ยวให้ดูเลยครับนี่ แต่ว่าตอนนี้ผมผมสกรีนออกมาจะสกรีนออกมาสามตัวครับผมเอามาเลือกลายเสร็จปุ๊บมันแบบยังไม่พอใจอ่ะผมก็เลยต้องทำใหม่อ่ะพี่เข้าใจไหมเหมือนมันยังไม่ดีอ่ะมันยังดีไม่สุดอ่ะผมก็เลยต้องทำแบบเอออย่างน้อยก็ลงทุนไปเลย ให้มันแบบให้มันดีสุดๆก่อนแล้วค่อยออกมาให้มันดี แค่นี้พอ บอกเลยว่ามันเท่จริง เท่มาก ทั้งลายหน้าทั้งลายหลังครับคุ้มค่าสกิน คนขายน่ารักรูปอะไรคะไม่บอกครับ เป็นบอกก็ได้เป็นรูปหัวกะโหลกครับมันมีที่มาที่ไปครับ มันมีที่มาที่ไปที่ผมใส่หัวกะโหลกเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปพี่ น่ารัก ดมอีกแล้วจริงครับเป็นคนชอบดมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับเป็นเสื้อแขนเท่านี้ครับเสื้อแขนเท่านี้ วันนี้หาอะไรแกงเจอีกอุ้ยหมดหมดแก้วแล้วครับไม่ไม่อยากแกงแกเยอะเดี๋ยวแกวีน ดมพี่แพรรี่ไหมดมครับตดยังเคยดม <laughs> เฮ้ยไม่เอาไม่ได้พูดไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวแกกระโดดอีกเนี่ยยังไม่ดีเลยแกยังไม่ยอมใจอ่อนเลยเดี๋ยวก็วีนอีกแหละทีนี้ทำไงล่ะ เออฟอร์ดเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วเด ฟอร์ดเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วเด เออ ตดอัดผ้าห่มมาอย่างอย่างโอยอ่ะโอ้ พูดดีๆพูดดีๆจริงแต่เคยเล่าเรื่องนี้ให้แกฟังแล้วแกหัวเราะใหญ่เลย ห้ามแกงใช่ต้องเลิกแกงครับช่วงนี้ กำลังทำคะแนนอยู่
ใช่ แกงเจไม่ได้
พี่ดูหนูไม่ได้ทำงานเลยวันนี้อุ้ยพี่ไปทำงานก่อนก็ได้ครับ <laughs> ฟอร์ดต้องเป็นผู้ใหญ่ไม่ติดเล่นเออ อีกแล้ว ไม่ติดเล่นอีกแล้ว พูดคอมเมนต์ให้ฟังหน่อย เธอจะได้ป้อง <laughs> กดตะกร้าหรือยังก่อนกดตะกร้าหรือยังก่อนให้พูดคอมเมนต์ให้ฟังอะ ครูฟอร์ดดูมีความสุขสดใสมาก อ่ะผมให้อีกสะอีกให้อีกห้านาทีอ่ะห้าถึงสิบนาทีครับ ห้าถึงสิบนาทีพอเดี๋ยวผมจะไปซื้อถุง แล้วก็ไปเอาสติกเกอร์ครับ ป่องแมงฟังออกนะ